สวัสดีครับบลจ.กรุงศรีขอนำเสนอ 2 สุดยอดกองทุนต่างประเทศนะครับสำหรับกองทุนแรกก็คือกองทุนเปิดกรุงศรี Global Growth สะสมมูลค่า KFGG-A จากชื่อของกองทุนเนี่ยก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่ากองทุนเนี่ยจะลงทุนอยู่ในหุ้นที่มีการเติบโตสูง ลงทุนทั่วโลกผ่านกองทุนหลักก็คือตัว Baillie Gifford Worldwide Long Term Global Growth ซึ่งถือว่าผลการดำเนินงานเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงมากณปัจจุบันได้รับ Morningstar 5 ดาว สาเหตุสำคัญที่ทำให้กองทุนนี้สามารถฉีกผลการดำเนินงานออกจากตลาดหุ้นโลกได้ค่อนข้างสูงเนี่ยก็เกิดจากปรัชญาการลงทุนของตัว Baillie Gifford นะครับ โดยที่ Baillie Gifford เองเนี่ยเชื่อว่าหุ้นในตลาดโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลตอบแทนจะไม่ได้ต่างจากภาพของตัว Index หรือว่าตลาดมากนัก แต่ว่าจะมีจำนวนหุ้นอยู่ไม่กี่ตัวไม่กี่บริษัทที่สามารถที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงมากกว่าตลาดเนี่ยหลายเท่าตัวทีเดียวนะครับ ซึ่ง Baillie Gifford เนี่ยก็จะไปเฟ้นหาหุ้นเหล่านี้ที่มีอยู่จำนวนน้อยๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในกองทุนนั่นเอง โดยหุ้นของบริษัทที่จะสามารถสร้างผลการดำเนินงานได้ค่อนข้างสูงกว่าตลาดเนี่ยก็จะต้องเป็นหุ้นที่มีนวัตกรรม มีในเรื่องของตัว innovation มีการเติบโตที่ค่อนข้างสูง โดยที่การเติบโตที่สูงเนี่ยจะไม่ใช่แค่ปีหรือ 2 ปีนะครับ แต่ว่าจะเป็น 5-10 ปีด้วยกัน โดยธีมปัจจุบันนะครับที่ Baillie Gifford เนี่ยให้ความสนใจนะครับ มันก็จะอยู่ในวงกลมตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ media ออนไลน์ retail ออนไลน์ เป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ เป็นเรื่องของนวัตกรรมทางด้าน healthcare เป็นเรื่องของพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่มีความร่ำรวยมี wealth ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยที่ถ้าเราไปดูในภาพรวมนะครับของรายอุตสาหกรรมเนี่ยนะทางด้านซ้ายมือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะลงอยู่ในหุ้นกลุ่ม tech แล้วก็กลุ่ม healthcare ถ้าไปดูฝั่งขวามือทางด้านของรายประเทศที่ลงทุนนะครับ ก็จะลงอยู่ในอเมริกาเนี่ยประมาณ 50 กว่านะครับ มีในจีนเนี่ยเกือบ 20%และส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะอยู่ในยุโรป ในส่วนของตัวจีนนะครับ โดยเฉพาะในหุ้นของ tech จีนเองเนี่ย ณ ปัจจุบันก็อาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของตัว regulation เข้ามา แต่ว่าจากระดับราคานะฮะที่ตลาดเนี่ยเรียกว่าขายแล้วก็ทิ้งลงมาเนี่ยถือว่าตอนนี้หุ้น tech จีนเนี่ยถือว่ามีราคาเนี่ยที่ถือว่าค่อนข้างถูกมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับการเติบโตในระยะยาวนะฮะ ซึ่งก็ยังสามารถเติบโตได้ค่อนข้างสูงตามภาพของตัว mega trend นะฮะ เพราะฉะนั้นเองก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในการที่จะได้หุ้น tech จีนในระดับที่มีการเติบโตสูงเนี่ยในราคาที่ถือว่าค่อนข้างถูกทีเดียวนะครับ ถ้าไปดูโฉมหน้าของหุ้น top 10 นะฮะก็ล้วนแต่ละตัวเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นตัวที่ ถือว่าได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ถือว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Moderna Amazon Tesla Nvidia พวกนี้นะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะให้ดูจากในภาพนี้เนี่ยคือให้ดูในเรื่องของตัว EPS growth นะครับเป็น EPS growth ต่อปีนะครับใน 3-5 ปีหลังจากนี้เนี่ยถ้าไปดูเฉลี่ยทั้ง top 10 เลยนะครับตัวบรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการเติบโตเฉลี่ยเนี่ยนะฮะ 23% ต่อปีนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตที่สูงมากนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์การลงทุนของตัว Baillie Gifford ที่เน้นหุ้นของหุ้นที่มันมี growth สูงนะครับ ซึ่งถ้าไปดูจากตัวผลการดำเนินงานนะครับจากปรัชญาการลงทุนที่ชัดเจนนะครับก็นำมาสู่ในเรื่องของผลการดำเนินงานที่ชัดเจนเช่นเดียวกันผลการดำเนินงานของตัว Baillie Gifford เนี่ยจะเป็นแท่งสีเหลืองเมื่อเทียบกับตัวดัชนีหุ้นโลกเนี่ยจะเป็นแท่งสีเทานะครับก็จะเห็นได้ว่าก็ทำได้ดีกว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ยอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะปีที่แล้วนะครับได้ 101% ด้วยกันนะครับถ้าไปดูผลตอบแทนสะสมนะครับตั้งแต่ปี 2020 ต้นมานะฮะตัวของ Baillie Gifford เองเนี่ยก็จะเป็นแท่งสีส้ม ก็จะเห็นได้ว่าก็สูงกว่าผลตอบแทนของตลาดหุ้นโลกที่เป็นแท่งสี ที่เป็นแท่งสีฟ้านะครับสำหรับในกองทุนนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยทางนักลงทุนทั่วไปเนี่ยก็จะลงทุนในตัวที่มันเป็น subclass ขีด A นะครับก็คือสำหรับนักลงทุนทั่วไปนั่นเองสำหรับฟีเจอร์ที่สำคัญนะครับก็ในเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนครับระหว่างไทยบาท US ดอลลาร์เนี่ยเราจะป้องกันความเสี่ยงเต็มจำนวนก็คือไม่ต่ำกว่า 90% นะครับค่าธรรมเนียมที่สำคัญนะครับก็จะมี front end เนี่ยอยู่ที่ 1.5% เก็บครั้งเดียวนะครับ management fee 0.94% ต่อปีนะฮะ